Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเข้ามาเลือกซื้อรถมือสองกันค่ะ เราจะมาดูวิธีการเลือกซื้อรถมือสองว่ามีวิธีอะไรบ้าง มีวิธีการง่ายๆในการเลือกดู แต่ว่าจะให้โมเนี่ยมาเลือกช่วยดูก็ไม่น่าจะได้นะคะ เราก็เลยต้องมีผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นพี่บอมของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะอย่างนี้ละกัน ถ้าอย่างเป็นผู้หญิงบอบบางอย่างโมนะคะ จะมาเลือกซื้อรถมือสองแบบนี้ เราจะมีวิธีการดูยังไงบ้าง ว่าเอ๊ะชนมาหรือเปล่า
ครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์มือสองง่ายๆเลยอันดับแรกก็ต้องดูสภาพโดยรวมของตัวรถก่อนครับน้องโมครับว่าตัวรถเนี่ยมีการทำสีเฉี่ยวชนหรือมีริ้วรอยตรงไหนบ้างรวมถึงองค์ประกอบในเรื่องของตัวโครงสร้างรถก็ต้องเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน
ค่ะ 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 อื
นะครับอย่างคันนี้ที่จะมานำเสนอลูกค้านะครับเป็นรถสภาพใหม่
ม ค่ะ
รถมือเดียวเลขไมล์แท้นะครับและรวมถึงยังมี
ค่ะ
warranty ศูนย์และจุดเด่นของรถคันนี้คือเป็นโฉมปัจจุบันนะน้องโมอ่า
อืม ตอนนี้เป็นโฉมใหม
ใช่่ครับผม
นะคะ และถ้าสมมุติว่า อ่า เราไปเจอแบบว่า เอ๊ะ คันนี้แบบเคยชนมา แต่เผอิญว่าลูกค้าเนี่ยทำแบบสภาพแบบเนียนกริบเลย แบบว่าสีเสอเนี่ยดูไม่ออกเลย แต่ว่าโครงซ้งโครงสร้างมา เอ๊ะ เหมือนไม่ได้ชนหนักมาเลย อย่างเงี้ยทำยังไง
ครับ ก่อนเราไปดูรถยนต์มือสองนะครับเราก็ดูจากโครงสร้างรถยนต์เป็นหลักก่อนเดี๋ยวบอมพาน้องโมชมครับว่าโครงสร้างรถยนต์เดิมๆเนี่ยที่เขาเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาดูกันยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับโครงสร้างรถยนต์สังเกตได้จากบริเวณฝากระโปรงอ่านี่เลยนะครับฝากระโปรงก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงาน
ค่ะ
มีในส่วนของปั๊มตามาสด้านะครับแล้วก็มีตัว
อื ม
marking จากโรงงานอยู่ครบเลย
อาค่ะ
รวมถึงก็มีมกรับรองด้วยนะครับว่าเป็นรถเดิมจากโรงงานรวมถึง
อ๋อ
body แล้วก็โครงสร้างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน็อตฝากระโปรงก็เป็นน็อตเดิมนะครับน็อตไม่เดิมเนี่ยดูยังไงถ้าเกิดเรามีประแจหรืออะไรมาขันเนี่ยมันก็จะเป็นรอยนะครับอันนี้คือเป็นรถสภาพเดิมนะเพราะว่าถ้าทำจากโรงงานก็จะมีตัวบล็อกบล็อกในการเซตฝากระโปรงตัวฝากระโปรงเนี่ยครับมันจะเป็นเม็ดอ่าเนี่ยครับมันจะเป็นเนี่ยครับ
ค่ะ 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 ง่าย ค่ะ ตัวนี้ อ๋อ
แล้วก็รวมถึงโครงสร้างบริเวณด้านข้างทั้งแก้มซ้ายและแก้มขวาก็จะต้องเป็นเป็นเดิมจากโรงงานก็จะไม่มีการแกะริ้วรอยของตัวรถนี่เลยก็คือเป็นโครงสร้างเดิมและที่สำคัญนะครับรถยนต์ที่มาจากโรงงานก็จะต้องมีของ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
marking คิว ซี ผ่านการตรวจสอบโครงสร้างรถยนต์เรียบร้อยก็จะมี
ค่ะ
marking ที่เป็นสังเกตเป็นสีชมพูสีแดงสีอะไรเนี่ยครับเป็น marking จากโรงงานนะครับว่าเป็นรถเดิมไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อรวมถึงบริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับสังเกตได้จาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รอยในส่วนของรอยหัวน็อตก็จะไม่มีการแกะขันเนี่ยครับก็จะเป็นโครงสร้างเดิม
ค่ะ โอ้
มีแต่แล้วก็มั่นใจได้คันนี้สภาพแบบป้ายแดงจริง
โฮ โอ้ แต่ว่าสภาพกริบมาก
นะครับ
บอกได้เลยว่าถ้า เอ่อ อยากให้ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆจริงๆว่า
ครับ
คือเนี่ย คือมองด้วยใกล้ๆคือมันเนียนกริบจริงๆ เหมือนเราแบบว่าถอยรถออกมาจากโชว์รูมแรกๆเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ถูกต้องครับผม
นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ารถแบบจมน้ำมาล่ะคะพี่บอม
จริงๆรถจมน้ำมาก็สังเกตได้จากบริเวณใต้พรม ใต้พรมแล้วก็ดูภายในของตัวภายในห้องโดยสารว่าบริเวณใต้พรมมีรอยสนิมไหมเพราะว่าถ้าเกิดรถจมน้ำมาเนี่ยเวลามันมันเข้าน้ำมันเข้าไปในห้องห้องโดยสารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีพวกเป็นคราบน้ำเป็นคราบสนิมที่เกาะอยู่บริเวณใต้คอนโซลไม่ว่าจะหัวน็อตต่างๆของเบาะอันนี้ก็จะดูบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ารถรถจมน้ำมา
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนั้นมันเปลี่ยนได้ไหมคะอย่างใต้บงใต้เบาะ
จริงๆมันทำได้มันทำได้นะครับอาจจะเจอช่างเก่งๆทำได้เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็จะมีจุดเขาเรียกไงจุดซ่อนเร้นมาอ่าจุดซ่อนเร้นนิดหน่อยที่มันมัดมองแล้วว่าเออคันนี้ผ่านการจมน้ำเนี่ยมาแน่นอนนะครับ
จุดซ่อนเร้น ค่ะ โอเคค่ะ ภายนอกโครงสร้างเนี่ยเราพอรู้มาอย่างคร่าวๆแล้ว
ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้เราขอไปเช็คข้างในบ้างดีกว่า ว่าเราต้องมีวิธีการดูอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ และอย่างภายในอย่างเงี้ยค่ะพี่บอมคะอย่างเช่นเอ่อรถที่เขาชนมาเนี่ยเราสามารถดูตรงไหนได้บ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วถ้ารถที่ดูว่าชนมาก็อย่างโครงสร้าง
ค่ะ
ตรงนี้มันจะมีเม็ดรอยอาร์คอยู่อ่ะขออนุญาตนี่เดี๋ยวพาชมเลยเนี่ยครับอันนี้จะเป็นรอยอาร์คเดิมจากโรงงานเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่มีการทำสีมีการเชื่อมตัดต่อโครงสร้างก็เม็ดองเม็ดอาร์คก็จะแบบดูเรียงสวยเวลาเนี่ยเราใช้มือลูบเนี่ยนะครับสีมันจะลื่นไปไปแบบแผ่นเดียวกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดมีการทำสีมาแล้วเราแบบใช้มือลูบๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นสากๆมืออันนี้สันนิษฐานมาก่อนว่าอาจจะมีการชนมาหรือว่าการเก็บสีทำสีมาแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือถ้าเนียนมือปุ๊บเนี่ยก็คือโอเคละจากโรงงาน
อ่าใช่
แล้วขอถาม นิดนึง
ครับ
ถามแบบไม่รู้จริงๆว่าเม็ดอาร์คคืออะไรคะพี่บอม
จริงๆเม็ดอาร์คเนี่ยมันเป็นเม็ดอาร์คที่แบบปั๊มมาจากโรงงานมันก็เป็นตัวเหมือนเหมือนตัวโครงสร้างประกอบประกอบตัวตัวรถยนต์นะครับมันจะมีเม็ดอาร์คที่คอยเชื่อมอะครับเม็ดอาร์คพวกนี้มันจะต้องยิงยิงมาจากโรงงานเท่านั้นถามว่าคนไทยทำเองได้ไหมมันจริงๆมันก็ทำเองได้ครับมันมันจะไม่เนียน
อื ม ค่ะ ค่ะ
มันไม่มันจะไม่เนียนเหมือนเหมือนโรงงานที่ทำทำออกมาใช่ครับผม
มาโรงงานเขาทำก็ก็ถือว่าต้องแกะออกมาดูเลยถึงจะรู้
ใช่ครับต้องแกะออกมาดูว่าถึงจะรู้ว่าชนไม่ชนอ่าใช่ครับผม
นะคะถึงจะรู้ว่าชนไม่ชนนะคะจริงๆแล้วตรงจุดตรงเนี้ย
อือหือ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่แกะออกมาดูแน่นอนเพราะว่าอะไรหนึ่งไม่รู้ว่ามันแกะได้หรือเปล่า
ครับ
สองแกะออกมาแล้วมันจะพังของเขาไหม
อือหืออือหือ
นะคะซึ่งตรงจุดเนี้ยถือว่าก็เป็นจุดเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นจุดอับเลยก็ว่าได้ที่ผู้หญิงอะส่วนมากปุ๊บดูแล้วสวยผ่านตาจบ
ครับ
แค่นั้น
อือหือ
นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าหลังคงหลังคาเปื้อนเนี่ยดูได้ไหมเขาอาจจะแบบถือกาแฟแล้วหกเลอะเทอะอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
จริงๆหลังคาเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าหลังคาเนี่ยมีรอยเจิมของพระไหมหรือว่ามีคราบอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดทำความสะอาดหรือใช้ฟองน้ำเนี่ยเวลาลูบถูเนี่ยมันจะเป็นขุยจะสังเกตได้เลยว่าหลังคาอาจจะเป็นรอยเปื้อนมีพระเจิมอะไรเงี้ยครับแต่อันเนี้ยเป็นหลังคาเดิม
ค่ะ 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 อ
คันนี้เป็นหลังคาเดิมก็คือ
ื ม
ไม่เคยผ่านการเจิมหรือว่ามีคราบหรืออะไรอยู่บนหลังคาก็ถือว่าสวยคันนี้ใช
ใหม่มากๆสวย่มากนะคะก็คือว่าถ้าสมมติว่าเออรถจมน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือมันต้องดูยังไงข้างในว่าเนี่ยคือเคยจมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วถ้ารถจมน้ำมาเนี่ยดูจากภายในรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
บริเวณคอนโซลตรงเท้าเราหรือบริเวณหัวเข่าเราเนี่ยจริงๆมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรืออะไรได้มันอาจจะทำความสะอาดได้แต่มันก็จะมีอย่างที่บอมบอกครับมันจะมีจุดซ่อนเร้นหรือว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่มองไม่เห็นอย่างเช่นน็อตที่อยู่ใต้คอนโซลมีขึ้นสนิมไหมอะไรเงี้ยครับถ้ามีขึ้นสนิมก็สันนิษฐานไปก่อนอาจจะจมน้ำมาแล้วก็รวมถึงเบาะคนนั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบาะคนนั่งเนี่ยก็ต้องดูว่าน็อตน็อตที่อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ที่มันยึดตัวตัวตัวเบาะกับโครงสร้างรถยนต์เนี่ย
อาค่ะ
ว่ามีขึ้นสนิมไหม
อ๋อ
บางทีอาจจะเปลี่ยนมาก็ได้แต่เปลี่ยนมาเราก็สังเกตจากหัวน็อตเป็นหลักครับว่ามีการขันหรือแกะไหมอ่า
ว่าเอาว่า อ๋อ
นะครับผมประมาณนี้อ่า
โอเค มันก็ถือว่าเป็นวิธีการดูคร่าวๆ
ใช่ครับผม
นะคะไม่ว่าจะชนหนักชนเบามาอย่างตัวคอนโซลรถล่ะค่ะ ถ้าสมมติชนแบบยับอัดเข้ามาเลยอย่างเงี้ย
จริงๆคอนโซลรถมันมันก็ดูค่อนข้างยากเพราะมันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชิ้นมาได้ใช่ครับมันสามารถมันสามารถทำได้อันนี้อาจจะดูยากนิดนึง
ค่ะ เปลี่ยนใหม่ได้เลย อ๋อ ค่ะ
นะครับผม
อาจจะดูหนังเยอะไปหน่อยค่ะ
ใช่ครับผม
แบบว่า <laughs> ดูหนังเยอะไปนิดนึง แต่ว่าถามว่า อ่า อย่างภายในเนี่ยมันก็เป็นจุดสังเกตที่ถ้าในส่วนตัวของผู้หญิงนะคะ
ครับ
มันก็เป็นจุดสังเกตที่อาจจะดูยากนิดนึง รู้สึกว่าดูยากกว่าข้างนอก
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าภายในเนี่ยมันก็ทำได้หมดอะเนาะ
ถูกต้องครับ
พอทำได้หมดเดี๋ยวนี้ช่างเก่งๆมันเยอะจริงๆ
เยอะเยอะมากใช่ครับผม
นะคะ เยอะจริงๆ เพราะว่าการย้อมแมวขายเนี่ยถือว่าเป็นถือเกือบเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะมันคือความปลอดภัยที่เราจะส่งรถให้กับมือคนต่อไป
ใช่ครับผม
นะคะ แล้วถ้าอย่างเงี้ยคะ ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าเข้ามาจะฝากขายรถกับพี่บอมอย่างเงี้ยแล้วเขาเคยชนมาแต่
ครับ
แต่คือเขารับประกันเลยว่าไม่เคยชน แล้วเขาทำมันเนียนกริบอะไรเงี้ย แล้วเช็คทีหลังทำยังไง
จริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดมีการตรวจสอบเนี่ยจริงๆจริงๆแล้วอาจจะมีช่างอาจจะดูผิดพลาดไป
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดมีการฝากขายรถยนต์หรือเรามารู้ทีหลังหรือลูกค้าอะไรเงี้ยมารู้ทีหลังใช่ไหมครับเราก็จะบอกกับลูกค้าเจ้าของเดิมว่าอ่าสภาพแบบเนี้ยเราเราไม่รับนะครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ อืม
เรารูปแบบบริษัทเราก็ต้องการันตีในเรื่องของสภาพโครงสร้างรถยนต์ก่อนเป็นหลักนะครับสร้างความเชื่อมั่นก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อา
อืมนี่ก็คือมั่นใจได้เลยว่ารับรถไปจาก
ประมาณนี้ ครับผม
J Motor Trade เราก็คือแน่ๆว่าสภาพต้องดีแล้วก็
ใช่ครับ
เดิมสุดๆจากโรงงานจริงๆ
ใช่ครับผม
นะคะก็มั่นใจได้เลยเนาะค่ะ
ครับ
ก็น่าจะไม่มีอะไรก็นี่ก็จะเป็นการดูแบบว่าคร่าวๆนะคะว่า
คร่าวๆใช่ครับผม
เราจะต้องนะคะดูอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยแบบย่อแบบสั้นๆอ่ะอย่างที่พี่บอมบอกหนึ่งคือตรงจุดตรงนี้
ครับ
นะคะ ตรงนี้คือมันแกะออกมาได้ถูกไหมคะ แกะออกมาได้แล้วก็ประกอบ
อาใช่ครับผมสามารถแกะดูได้
ประกอบเข้าไปได้ก็คือดูว่าผิวข้างในมันเรียบมันเนียนไหมใช่ไหมคะ
ครับ
ดูอะไรนะคะ เม็ดอะไรนะคะเม็ดอาร์ค
เม็ดอาร์คอา
อ่ะดูว่าเม็ดอาร์คมันมันมันใช่แบบเดิมกับทางที่โรงงานหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่พี่บอมบอกคืออะไรนะคะ
คอนโซลบริเวณคอนโซลอาอาด้านในก็ก้มดูหน่อยอา
คอนโซลรถตรงนี้ด้านใน ว่า อ่าว่าน็อต สนงสนิมไหมเวลาที่รถจมน้ำใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ดูไขน็อตใช่ไหมคะตรงเบาะ
ตรงเบาะก็ดูรอยนรอยน็อตอา
อ่าด้านนี้ข้างล่างว่ามีไขเปลี่ยนอะไรไหมขึ้นสนิมหรือเปล่านะคะ
ว่ามีไหมอาครับผม
แล้วก็อ่าตรงด้านบนนะคะ หลังคารถนะคะ ก็จะเป็นแบบบุพรมใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าก็เราก็สังเกตดูว่ามันเป็นว่ามันมีการแงะแกะเปลี่ยนอะไรไหมนะคะก็
ใช่ครับผม
สังเกตดีๆนะคะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ขายออกก็เยอะ ซื้อเข้าก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยต้องได้รถที่คุ้มค่ากับคุ้มเงิน
ครับ
แล้วก็ความปลอดภัยของเราจริงๆ
ครับผม
นะคะ โอเค เราก็ดูทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในเรียบร้อยแล้วสำหรับรถคันนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรคะ แบรนด์อะไรคะพี่บอมคะ
คันนี้เป็นรถยนต์ Mazda สอง ซีดาน High Connect ปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่า
อ๋อ
สีน้ำตาลเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคาโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า
โอ้โห ถูกมากนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ดูทั้งภายนอกภายในสำหรับรถคันนี้แล้วว่าเราการันตีแน่นอนว่าคือสภาพเดิมแล้วก็ยังสวยมากๆนะคะ
ครับ
เหมือนกับซื้อป้ายแดงมือหนึ่งมือใหม่เลยอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆ
ครับ
ถูกกว่าแบบออกมือหนึ่งอีกนะคะพี่บอม่
ใช ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ใครที่สนใจก็คลิกคลักหาพี่บอมได้นะคะ มาที่
ครับ
J Motor Trade ของเราได้เลยนะคะ เราก็พี่บอมมีพี่บอมคอยให้บริการอยู่นะคะ แล้วยังไงพี่บอมเดี๋ยวเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่ออีกนิดนึงค่ะ เผื่อใครที่สนใจอยากที่จะออนไลน์มาหาเจ้าตัว Mazda คันนี้
ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถแอดไลน์
ค่ะ
J Motor Trade หรือโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรืออยากเดินทางมาชมรถ
ค่ะ
ตัวจริงนะครับ ก็เดินทางมาที่ถนนศรีนครินทร์ ปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ นะครับ ก่อนจะเข้ามาดูรถ อ่า กิ้งก้างกันนิดนึงครับอ่า
กิ้งก้างหน่อยอ่าเดี๋ยวเราจะได้เตรียมรถให้ให้กับ่
ใช
ลูกค้าที่เข้ามาดูนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากที่จะได้รับรถคันนี้ไปนะคะ
ครับ
แล้วก็การันตีได้เลยว่าราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ใครที่อยากที่จะเข้ามาชมรถคันอื่นเราก็มีเช่นเดียวกัน
มีให้ชม ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ แตงโมแล้วก็พี่บอมก็ต้องขอลากันไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจมอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ